ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ตามคำเรียกร้องพอดีมี คุณครูอยากรู้เรื่อง บาลีสันสกฤตนะครับก็ ค่อยๆไปช้าๆเลยนะ คลิปนี้จะทำให้ละเอียดที่สุด จะพยายามทำให้มันละเอียดที่สุด อันดับแรกคือเราจะต้องรู้ก่อนว่าภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยมีอักษรทั้งหมดกี่ตัวนะครับ มีอักษรทั้งหมดกี่ตัวก็มันก็จะแบ่งเป็นอันนี้ อันแรกเลยนะก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด วรรค มีทั้งหมดกี่วรรค1 2 3 4 5แล้วก็จริงๆอันนี้ต้องอ่านว่าเศษสวรรคที่แปลว่าวรรคที่เป็นเศษ นะครับ ที่เป็นวรรคที่เป็นเศษ วรรคแรกเขาเรียกว่าวรรคกะ วรรคจะ วรรคตะ วรรคอันนี้เขาเรียกตะใหญ่อันนี้วรรคตะเล็กแล้วก็วรรคปะ ส่วนฐานที่เกิดหรือชื่อวรรคเต็มๆก็คือฐานที่เกิด กอไก่เนี่ยวรรคเนี่ยทั้งวรรคเนี่ยนะจะเกิดที่คอ เราจึงเรียกว่ากันทชะกันทะแปลว่าคอเกิดที่คอ ส่วนจอจานเนี่ยตาลุชะแปลว่าเกิดที่เพดานปาก ตอปะตักมุทชะเกิดที่ปุ่มเหงือก เวลาจำไง กันทะเนี่ย คอ ทศกัณฐ์มี10คอเนี่ยนะตาลุชะเวลาพูดคำว่าลุให้เอาลิ้นไปแตะไว้ที่ เพดานปากตาลุเนี่ยมันคือเพดานปากมุทชะก็คือปุ่มเหงือกให้จำว่าสระอุมอม้ามีคล้ายๆคำว่าปุ่มเหงือก แล้วก็ทันตะก็คือฟันแล้วก็โอทชะก็คือฐานปาก หรือถ้าจะจำอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอวาดทับก่อนอันนี้เป็นริมฝีปากอันนี้เป็นฟันนี้เป็นปุ่มเหงือก แล้วก็นี้เป็นคอถ้าดูง่ายๆก็คือวักกะจะเกิดตรงนี้ วักกะเกิดตรงนี้แล้วก็วักจะ จะเกิดตรงนี้ แล้วก็วักตะใหญ่ตรงนี้ปุ่มเหงือกแล้วก็วักตะเล็กตรงฟันแล้วก็วักปะเกิดที่ปากเห็นไหมครับมันจะออกจากข้างในออกมาข้างนอก โอเคนะ ทีนี้อักษรบาลีสันสกฤตมีร่วมกันทั้งหมดกี่ตัวเอานับแถวนี้มี5 5 5 25 26 27 28 29 30 31 32แล้วตัวนี้ไม่ใช่เลขศูนย์นะจริงๆมันต้องลอยอยู่ข้างบนคือตัวอัง นี่แสดงว่ามี33ตัวร่วมกัน และตัวพิเศษก็คือสอศาลากับสอฤาษีที่เป็นภาษาสันสกฤต นั่นแสดงว่าภาษาบาลีจะมี33บาลีและสันสกฤตมีเท่ากัน มีเหมือนกันคือ33แล้วก็บวกอีก2นั่นแสดงว่าภาษาสันสกฤตจะมี35ดังนั้นวิธีการสังเกตภาษาสันสกฤตง่ายที่สุดอันดับแรกก็คือมีสอศาลาและสอฤาษี นะครับโอเค ทีนี้เราก็ต้องจำพยัญชนะวรรคให้ได้ว่ามันเรียงยังไงก็คือกะขะคะคะงะ ไอ้ตรงกะขะไม่ค่อยมีปัญหาเนี่ยอีตรงคะกับคะเนี่ย ไอ้แถวนี้ทั้งหมดเนี่ยนะมันจะวุ่นวายคือ มันจะไม่รู้คะไหนมาคะไหนดังนั้นครูต้นก็แนะนำคือให้มาดูข้างล่าง นี่ ไก่ไข่ควายข้างงูเห็นไหมกะขะคะคะงะ จานชิงชูเชอหญิงเพนไอ้ตรงคำว่าเพนจริงๆไม่มีสาระหรอกนะแต่ว่าจะใส่โค้ดไว้เฉยว่ามันเกิดจากคำว่าเพดาน นะครับไม่ต้องถามว่าคืออะไรมันเป็นโค้ดเฉยๆ ประตักฐานโทเท่าเนนก็คือตอประตักทอฐานทอมนโททอผู้เท่านอนเนนเต่าถุงทับธงหนูฟอก็คือตอเต่าทอถุงทอฐานทอธงนอนหนูฟอตรงนี้ย่อมจากฟันนะปลาผีพี่ภูม้ายักษ์เรือลาว่าเสือหอยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอเสือหอหีบจุลาลอจุลาแล้วก็อัง ส่วนสารฤาษีก็คือสันสกฤตโอเคอันนี้คือไว้จำนะจ๊ะ เอาละทีนี้เอามาดูทีละเรื่อง ภาษาบาลีมีลักษณะอะไรบ้างข้อที่1บาลีสันสกฤตมีร่วมกันคือสระมีทั้งหมด8ตัว R R E E U U A O พอเห็นสระอามปุ๊บไม่ต้องคิดมากเพราะสระอามไม่มีในบาลีสันสกฤตเลยสักคำนะจ๊ะ ต่อไปบาลีนิยมใช้ลอจุลา และ อักษรคู่กันจริงๆไอ้อักษรคู่กันจริงๆมันก็คือหลักตัวสะกดตัวตามนั่นแหละ อะไรคือหลักตัวสะกดตัวตาม ดูนะเขาบอกว่าแถวที่จะเป็นตัวสะกดได้1 3 5 1 3 5เป็นตัวสะกดแล้วก็ตาม เช่นกอไก่สะกดเขาบอกว่าหลังนี้ถ้า1สะกด1หรือ2ตามดังนั้นพอ1สะกดแล้ว1ตามมันก็จะเป็นกอไก่ตามกอไก่ อย่างเงี้ยถ้า1สะกด2ตามก็กอไก่แล้วก็ขอไข่ตามอย่างงี้ดังนั้นไอ้ตัว1สะกด1ตามทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นอักษรคู่กัน2ตัว เช่นอะไรดีสัจจะ สัจจะเห็นไหมจอจาน2ตัวอย่างเงี้ยต่อเต่า2ตัวปอปลา2ตัวทุกอย่างที่เป็น2ตัวคู่กัน ยกเว้นสอสาลาสอฤาษีและอีกตัวนึงก็คือรอหันซึ่งรอหันเนี่ยเป็นสันสกฤตนะ ลงไปดูหน่อย ต่อมาอะไร อักษรคู่กัน2ตัวแล้วก็บาลีนิยมใช้รอจุลาซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะมีแบบรอจุลาเป็นบาลีใช่ไหมสันสกฤตมักใช้ ทอมนโท เขียนก็ไม่สวย เช่นคำว่าครุฑ ครุฑ นี่แล้วก็ ครุน ครุนเนี่ยเป็นบาลีและครุฑเนี่ยเป็นสันสกฤตอย่างนี้เป็นต้น ต่อมาอักษรคู่กันอักษรหลักตัวสะกดตัวตามออดอธิบายไปแล้ว1สะกด2ตาม1สะกด1สะกด1 2ตามแต่เราจะตัดทิ้งแล้วนะเพราะว่าถ้า1สะกด1ตาม3สะกด3ตามมันก็คือตัวอักษรตัวเดียวกันเราก็เลยจำแค่ว่า1สะกด2ตาม3สะกด4ตามสรุปง่ายๆคือขายเป็นแพ็กเกจนี่กอไก่ขอไข่เป็นแพ็กเกจ คอควายคอระฆังเป็นแพ็กเกจทีนี้พิเศษก็คืออันที่5ถ้าแถวที่5ทั้งหมดสะกด สามารถตามได้ตั้งแต่1ถึง5เลย หมายความว่าอย่างไร ดู ถ้างองูสะกดเช่นคำว่าสังงองูสะกดใช่ไหมขอไข่ตามก็ได้เห็นไหมงองูสะกดขอไข่ตามก็ได้งองูสะกดกอไก่ตามก็ได้เช่นคำว่าองค์องค์ที่เป็น ลักษณะนามของฉากนะละคร งองูสะกดคอระฆังตามเห็นไหม พระ สงฆ์เห็นไหม โอเคนะหมายความว่าไอ้ตัวท้ายสะกดเนี่ยอีข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยตามได้หมดทุกตัวทุกตัว ทีนี้มันก็มีกฎอยู่อีกอันหนึ่งก็คือมันไม่มีงอสะกดและงอตามอันนี้ไม่มีเพราะเดี๋ยวงอสะกดงอตามเดี๋ยวจะงงนะก็เลยไม่มี คือมันไม่มีไม่รู้เพราะอะไรไม่มีแต่ตำราเขาบอกว่าไม่มีแต่นอกนั้นไอ้ยอหญิงสะกดยอหญิงตามมีนะนอนเนนสะกดนอนเนนตามอะไรอย่างเงี้ยมี โอเค อ่ะได้แล้วทีนี้เวลาจะจำยังไงบางคนถามแล้วเศษวรรคสะกดทำไงส่วนใหญ่เศษวรรคสะกดเศษวรรคตามด้วยนะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง พิเศษถ้าแถวนี้สะกดอันนี้กำลังพูดเรื่องบาลีอยู่นะแถวนี้สะกดแล้วหอหีบตามเราเรียกว่านาสิกสะกดหอตาม อย่างนี้ก็เป็นบาลีเช่นอะไร นอนเนนสะกดใช่ไหมอุณหภูมิ นี่นอนเนนสะกดหอหีบตามเห็นไหม อ่ะทีนี้ถ้าจำยากก็มาดูแบบท่องจำแบบท่องจำก็มีตรงนี้ นี่พยัคฆ์ทุกปลุกมัจฉาเห็นไหมพยัคฆ์ ทุกปลุกมัจฉาสังอัจฉาสัญจรไกล นัตถาวุฒาให้สันธานใหญ่ใช้พุทโธนี่สันธานพุทโธวัตถุสู่สันติบุปผาผลิ ไอ้พวกคำสัมผัสไม่ต้องไปสนใจมันนะแล้วก็สัมผัสใช่ไหมคับพะ อย่างเงี้ยเขาเรียกตัวสะกดตัวตาม และหลักสุดท้ายก็คือบาลีมักจะอ่านเรียงพยางค์เช่นวชิระอย่างเงี้ยบาลีสวัชระพุกนี่ก็อ่านรวบคำหรือคำว่าศูนย์ กับสุริยะอ่ะลองทาย ไอเนี้ยสันสกฤตเพราะมันรวบทีเนี้ยมันเรียงสุริยะ นะประมาณนี้ โอเค ทีนี้มาดูสันสกฤตบ้างซึ่งจริงๆแล้วนะถ้าสำหรับครูผู้สอนทั้งหลายเนี่ยจะแนะนำว่าถ้าสอนสันสกฤตอย่างเดียวเนี่ยก็ได้ผลละสอนบาลีอย่างเดียวคืออะไรสอนบาลีอย่างเดียวเรื่องตัวสะกดตัวตามพอที่เหลือปุ๊บสอนสันสกฤตเลย ไอ้หลักตัวสะกดตัวตามมันมีอย่างนี้อีกนิดหนึ่งสมมุติว่าถ้ากอสะกดแล้วขอตามอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตัวสะกดตัวตามมันก็จะเป็นบาลีแต่สมมุติกอไก่สะกดปุ๊บกระโดดมาอันนี้กระโดดไปอันนี้อย่างเงี้ยไม่ถือว่า อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นบาลีถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ตามติดกันมา เรียกว่าสันสกฤตทั้งสิ้นนะจอจานสะกดบางอยู่ๆก็กระโดดขอไข่มั่ง ตอประตักสะกดมั่งท้อถุงตามมั่งอะไรอย่างเงี้ย ผิดหมด ไม่ใช่บาลีก็นับเป็นสันสกฤตทันที โอเคนะ อ้าว